สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราจะพาไปเที่ยวแก่งคุดคู้นะคะ ไปกันเลยจ้า นี่ทางเลี้ยวเข้าแก่งคุดคู้ค่ะ ตรงไปเลยถึงแล้ว แก่งคุดคู้ ไม่ได้มาหลายปีมากค่ะ ดูสถานที่ร่มรื่น กว้างขวางนี่ค่ะ แก่งคุดคู้ของเรา อู้บริเวณกว้างมาก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูที่เขาขายของกันนะคะ ดูบริเวณร่มรื่นค่ะ แต่ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ วันนี้เงียบ เงียบมาก ไม่มีคนเดินเลย ของขายเยอะมากค่ะ ดู ไม่มีคนจริงๆค่ะ ดูของขายเยอะมากเลย ขึ้นชื่อของเขาก็คือมะพร้าวแก้วนะคะ โอ้เยอะมากเลย มะพร้าวแก้ว น้ำอ้อย น้ำอ้อยกะทิ อู้น่ากินมากเลย นี่เยอะเลยค่ะ มีเส้นหมี่ เส้นขนมจีน อู้เยอะ นี่จะเป็นริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ
มันแห้งบ่นี่
มีชมวิวตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตรงที่เขาขายของอะค่ะ วิว มีร้านอาหารอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ ดูบริเวณค่ะ สวยงามมาก
นี่จะเป็นผีตาโขนจ้า มีหลายตัวเลย อันนี้จะเป็นนี่ผีตาโขนทางนี้จะเป็นผู้หญิงทางนู้นจะเป็นผู้ชาย นี่ผีตาโขนโอ้ตัวนี้น่ารักโอ้โอ้งามจังเลยค่ะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงโอ้โอ้วิวสวยงามจังเลยค่ะ แก่งคุดคู้ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะคะ
วิวสวยงามจริงๆค่ะ ด้านนู้นที่มองเห็นไกลๆนะคะ ก็จะเป็นประเทศลาวค่ะ กั้นด้วยแม่น้ำโขง อู้ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เขาทำใหม่ค่ะสะพานตรงนี้ เป็นที่ออกกำลังกายได้เลยนะคะ นี่ดูจะเป็นสองชั้นเลยค่ะ ด้านล่างอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ด้านบนค่ะ ทำไปนู่นไกลอยู่นะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกาย วิวสวยงาม วิวหลักล้านค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ
อันนั้นเดินมาหน่อยนึง
โอ้ยอันนี้จะเป็นตอนกลางวันเงียบมาก ไม่มีคนเลยจ้า
ที่วัดสี่คุณเมือง
นี่เข้าไปจอดในวัดค่ะ
มุ้ยฟ้าดูวิว นี่ค่ะ ชื่อมุ้ยฟ้ามาอีกแล้ว อืม บรรยากาศในร้าน ฝันดิ เลขออกอ่ะ นี่ค่ะบริเวณ ด้านหลังค่ะ นี่เราพักที่นี่นะคะ สื่อ เปิดประตูเข้าไปเป็นแบบโบราณ โรงแรมแบบโบราณจ้า เปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำแบบโบราณ นี่ห้องน้ำ แล้วก็จะเป็นห้อง นี่ มีทีวี นู่นออกไปด้านนอกก็จะเป็นวิว นี่ ด้านบนก็จะขึ้นไป
นี่ด้านบนค่ะก็จะนอนได้สามคนนะคะ สวยอยู่ค่ะ
นอนได้สามคน
นี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เราจะออก ไปหาซื้ออะไรมากินก่อนค่ะ ยังไม่มีคนมาเลย ดูแม่ค้ายังไม่ตั้งร้านก็มี
เริ่มขายแล้วน้ำส้ม น้ำส้มเอา อันนั้นน้ำอะไรสตรอเบอรี่ เอาใส่แก้ว ได้กินน้ำส้มซื้อน้ำส้ม แซ่บสามขวดร้อยจ้าหอยนาไม่บอกหอยโข่งนา นี่ดิ แต่แซ่บจังเลยอันนี้ของกรอบ น่ากินมากอีกกุ้ง แซลมอน ตำตำยำแซ่บ อืมอุ้ยมีไหลบัวมีอะไรด้วย ป๊าดน่ากินมากเลย โอ้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เอาเอาเดี๋ยว โอ้เป็นแต่แซ่บ เป็นอันเดียวกับอันนั้นป่ะคะ
เดียวกัน
อืม แซ่บ อืม เก็บฟูด ข้าวจี โอ้ยเป็นแซ่บจังบักที นี่อีก ซั่วผัก ซั่วผัก นี่ยำอีปู ยำเล็บมือ ข้าวจี่จ้า
ข้าวจี่ ข้าวจี่ โอ้
เดินเด้ บ่ได้ลุกจักเที่ย ก็ลุกอยู่ยามมีลูกค้า แต่ว่าบ่ได้ออกมา
โอ้ ไม่ค่อยมีคนเลย <coughs> เงียบเหงาจัง เรามาวันไหนวะเนี่ย วันพุธหรือพฤหัส พุธเนาะ อืม โอ้ ไม่มีคนเลยจ้า นี่ไงตรงนี้ไงภูเชียงคาน เขาเก็บแล้วเห็นว่าเขาเก็บของแล้ว อืมเก็บของเนี่ย ร้านเขาละเด่น นี่เด้ ข้างในเด้ร้านน้ำอะตอบ โอ้น้ำส้ม กับสตรอเบอรี่ เออ